ให้กำลังใจเพราะอยากให้เขาตั้งใจทำงานให้กับประเทศ
อืม
วันนี้ประเทศมันวิกฤตมากพี่ลงพื้นที่พี่เป็นคนชอบลงพื้นที่
ครับ ครับ
ทุกอาทิตย์เนี่ยพี่ไม่อยู่สุขอะพี่ก็จะไปหาประชาชนเพราะว่ามันเหมือนกับสำหรับส่วนตัวพี่ไปเนี่ยเหมือนกับไปชาร์จแบต
อืม ครับ อา ครับ
มันคือไปหาประชาชนไปฟังปัญหาไปแก้ปัญหา
อืม
บางเรื่องเราแก้ไม่ได้ก็ไปสวมกอด
อืม
ไปจับไม้จับมือซับน้ำตาเขา อันนี้มันเป็น nature ของพี่อะนะตั้งแต่ทำงานการเมืองมาสามสิบกว่าปีพี่
อืม ครับ
ก็จะเห็นพี่กอดคนเยอะที่สุดนะนะพี่อยากจะสะท้อนว่าชาวบ้านยากลำบากมาก
อืม ครับ
สิ่งที่พี่ต้องให้กำลังใจตัวรัฐบาลเนี่ยก็เพื่อว่าในห้วงวิกฤตแบบนี้และประชาชนรอไม่ไหวอ่ะกว่าจะเลือกตั้งใหม่
อืม อืม อืม
ให้ตั้งใจทำให้นายกหนูเนี่ยตั้งใจทำ
ครับ อืม
งานเพื่อประชาชนจริงๆโดยเฉพาะเรื่องปากท้อง
อืม ครับ
นะเราตอนนี้คนตัวเล็กเกษตรกร
อืม
เอส เอ็ม อี แย่หนักแล้วก็พอ เอส เอ็ม อี แย่คนจะตกงานมากขึ้น
ครับ
วันที่ได้ดูข้อเสนอของสภาอุตสาหกรรมเป็นข้อเสนอที่ก็อยู่ในนโยบายของพรรคไทยสร้างไทยเกือบทั้งหมดเลยถ้าย้อนไปดูในปีหกหกที่เราเลือกตั้งเนี่ย
อืม อืม ๆ ๆ ครับ
เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะเห็นตรงกันก็อยากจะให้นายกหนูเนี่ยเพราะว่าแต่ละเรื่องเนี่ยเป็นเรื่อง quick win ที่สามารถทำได้แบบยั่งยืนไม่ใช่เอาเงินไปแจก
ครับ อืม
แล้วก็เสียเปล่าไปนะคะก็อยากจะให้ทุ่มเททำจริงๆไม่ใช่เพื่อว่าใครจะได้ดีแต่ช่วยให้ประชาชนที่กำลังจะจมน้ำตายเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เขาได้รับชูชีพอย่างที่นักการเมืองได้บ้าง
เออ ครับ
ให้เขาได้สามารถมีอะไรเกาะเกี่ยวประทังชีพได้บ้าง